วิธีทำถ้าใครอยากได้หน้าปกนี้ ให้เรามาดูแอปนี้กันก่อนนะเดี๋ยวผม จะบอกนะให้เราเข้าใน Play Store ก่อน แล้วก็พิมพ์ว่า แล้วก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปได้เลยนะ เข้าไปในนี้นี่ นะครับ ถ้าใครอยาก เข้ามาเสร็จ แล้วก็จะมีโฆษณา โอ้ย ก็ กด ปิด มันจะขึ้นมาเลย จะบอกไว้ก่อนว่า ถ้าใครอยากได้ แต่ต้องหาเองนะจ๊ะ แต่จะบอกนะว่ามันอยู่ใกล้ไหน ให้เราก็สามารถดูได้ นะ นี่คิดว่าอันไหนเท่สุด แต่ผมคิดว่า ตามหาตัวดีๆจะเจอนะ โปรเจกต์ ถ้าใครอยากได้นะ ถ้าเกิดของผมจะเป็นอย่างนี้ หาเจอแล้วกันทุกคนน่าจะหา เจอเดี๋ยวผิด นี่โฆษณามันโผล่มา อันไหนน่ารัก ถ้าใครชอบแบบน่ารักก็มี แล้วก็คนไหนที่ชอบแบบที่ใช่ก็มีนะ นี่อันตรงนี้เลยมันอยู่ใกล้กัน ใช่นะ แต่ถ้านายคิดว่าทุกคนเท่มาก สุดก็คอมเมนต์มาด้วยนะเด้อ อันนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเล่นเกมเลยละกัน ตอนนี้ผมเข้าเกมวันพันนี้นะ แต่เกมดู กดตรงนี้แล้วก็ต้องสร้างดีเลยนะ เรากดขึ้นนะโย ขอเข้าใหม่นะคิดว่าทุกคนพอใจ แล้ว คิงราชา คิงไม่ใช่คิงออมมอนเตอร์นะนั่นมันก็ซิล่าพามพาม เล่นเกี่ยวกับก็ซิล่าปะ ได้เดี๋ยวผมตัดไปตอน เข้าเกมเสร็จแล้วนะครับนี่ เล่นเป็นจีนอนนะ เท่ดีเฮ้ย เก่งจีนอน เก่งจีนอนต้องมีเท่นี่ แกไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน เดี๋ยวไป เดี๋ยวเพื่อน ไปเห็นมาบ้าง เดี๋ยวเพื่อน เรามาทุกคนเลย เรามาทุกคน ถ้าใครอยากจะได้เพื่อน มาผมต้อง ต่อสู้นะมาต่อสู้กัน SSR มาต่อสู้กับเจ้าหมูนี่เลย นี่มา ต่อสู้ SSR วันจะเอา SSR ให้ได้ มานี่คือทีมผม จัดได้ตัวแรกตัวนี้ ให้เจนอสต่อไปตาเจนอสนี่ ใช้ปืนใหญ่มา ที่นี่จะมีหุ่นยนต์ แล้วก็บวกกันต่อบวกกันต่อ แล้วก็มาธรรมดาต่อยไม่เดียว เราว่า โดยบูทที่เรา จริงจริง ตายไม่ตายไม่ตาย มาธรรมดา ควบคุมให้พลังกินอส ปิ้วปืนใหญ่ เหลือโคตรเดียวเลย นี่ มา ตัดกันมาธรรมดา ปิ้ว คุณ บูท แล้วต่อไปคุณบูทให้ใคร เนี่ย บูท ก็ดีขึ้นเลย นี่ ใช้ปืนใหญ่ปิดฉากมัน นี่ปิดฉากก็ เหมือนว่าหมัดไซตามะ ท่าไซตามะชัดๆเลย หัวโล้นเนี่ย ตัวต่อไป วันนี้ซึ่งผมอาทิตย์ดึกเกินไปหน่อย นี่เดี๋ยวผมต้องไปนอนนะตอน3 ทุ่ม คุณให้ใครก่อน คุณให้เจนอนเหมือนเดิม น่าจะโจมตีตรงกลางนั่นไงว่า เจนอนนี่โกงอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้กันต่อ นี่ตายตาย โจมตีแบบออโต้ มาปูนให้กินฮอตกินฮอตนั่นโจมตีตรงกลางก่อนนั่นไง มัดปืนใหญ่ยักษ์ ตายไป2 คนเลย ไม่ธรรมดาปิว เนี่ยนี่นะ ต่อไปกระเป๋าทีบหน้าไป2 ตัว มาบูทให้แขกบูทให้แขกจังหวะนี้ ไม่สามารถ เจนอตกันต่อ พลังเจนอตเจนอตปิดฉากนี่เท่พ่อ เจนอตปิดฉากอะ เอา เจนอตเจนอตบูทให้เจนอต บูทให้ใครเจนอตแล้วตอนนี้ เจนอตเริ่ม ใช้พลังละนี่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 เท่ เป็นเงาสีดำไงเลยเท่ เจนอตนี่ กลายเป็นพระเอกได้เลยนะ อีกนานมา ผมออกก่อน ผมออกก่อนนะ ตอนนี้ไข่10นะไข่10ละ ไข่10ตรงนี้ก็3 ทุ่มแล้วนะค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ ลงคลิปดึก ผมขอ ดูตรงนี้หน่อย ว่ามีอะไรบ้าง ดีๆขอดีๆดีๆ ขอดีๆ S S R S S R S S R S S S R S S R จงออก S S R จงออก N ตัวเกลือ มา เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปหา แก๊งจีนอตกันนี่ จีนอต มีอะไรนี่นะ นี่อยู่กับแก๊ง เดี๋ยว อีกเจ็ด จากสี่คำข้อเลยก็ เดี๋ยว กับข้อความที่เห็น เราจะไป มา อะไร นี่คอมอะไรได้อะไรบ้าง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กินจะน้อยหน่อย ดูไป ตัว นี่ มันอยากกินมันเต็มปี นี่ได้มันมา ได้มันมาอีก เอาเอ็นนะ S S R ขอ S S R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  S S R S S R ขอ S S R สาธุ โอเคหัวฟู หัวฟูอ่ะตัวหัวฟูอ่ะ อะไร รับได้รัวๆเลย อะไร ก็เช่า ก็ทำเพชรอีก100ไม่ อะไรที่นี่ ตัวนี้ ใหม่ตัวนี้ ใหม่ ไม่ได้ แล้วก็อะไร ทำไม ผมไม่รู้เลยผมก็รับได้หรอ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วรู้แล้ว ได้แล้วรู้แล้วแล้วอยู่ไหน ปุ่มรับโอเคค่ะ ตอนนี้ ได้เลย เดี๋ยวดูนะเฟซเนี่ยใครกัน แล้วเอากระเป๋า ต้องกดใช้ จีนอสเลย S R ไม่มีของนี้ มีแต่ S ตัวเก การ์ตูนดับอา ตัว S R นี่ตัวดับ S R ตัว R แล้วกับ S R ตอนนี้ใกล้จะ ครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ อะไรใหม่ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับใหม่ โอเคมาเลย มา ได้เลย โอเคปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย